ทองหมาวัดขนปุยตาคม จ้องมองโบราณสถานโบราณอย่างเฝ้าระวัง ทุกวันมันจะวิ่งเล่นไล่จับแมวจร แต่แล้วจู่ๆหางมันก็กระดิกอย่างบ้าคลั่ง มันคำรามลั่น ชี้ไปยังที่ว่างเปล่าเบื้องหน้าทำเอาชาวบ้านที่มาทำบุญพากันงงงวย เด็กชายคนหนึ่งชี้ไปที่ทอง ทำไมทองถึงเห่าอากาศล่ะครับ นักท่องเที่ยวหัวเราะเบาๆ จนกระทั่งเงาดำทะมึนเริ่มปรากฏขึ้น หมุนวนอยู่ตรงหน้าทอง มันคือวิญญาณร้ายที่หมายจะขโมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ทองไม่รอช้า มันพุ่งเข้าใส่เงาด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ เสียงร้องของทองดังสนั่น พร้อมกับแสงสีทองเรืองรองที่สว่างวาบออกมาจากตัวมัน แสงนั้นสาดส่องเข้าใส่เงาดำ จนวิญญาณร้ายหวีดร้องและสลายไป ชาวบ้านอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ทองเห็นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นภัยร้ายที่มองไม่เห็น ทองไม่ใช่แค่หมาวัดธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์ที่ได้รับพลังพิเศษในการมองเห็นและขับไล่วิญญาณร้าย ทุกคนก้มกราบขอบคุณทองด้วยความซาบซึ้งใจ หมาวัดตัวน้อยได้กลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในชั่วพริบตา